สวัสดีค่ะ วันนี้กลับมาพบกับแม่หมออีกแล้วนะสำหรับวันนี้นะคะเป็นคลิปการพยากรณ์ความรักความสัมพันธ์ของชาวราศีกรกฎลัคนากรกฎนะคะ ประจำเดือนกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะ ว่าความรักความสัมพันธ์ของชาวราศีกรกฎลัคนากรกฎจะเป็นอย่างไรนะคะ ก่อนการพยากรณ์เสมอทุกคลิปแก๊ปจะพูดเสมอว่า มนุษย์ทุกคนมีกรรมเป็นของตัวเอง ตัวแก๊ปเองก็มีกรรมเป็นของตัวเองนะคะ ดังนั้น การพยากรณ์ตรงนี้เป็นการพยากรณ์ทั่วไป แก๊ปไม่ได้จำเพาะถึงบุคคลหนึ่งหรือบุคคลใดนะคะ ถ้าใครอยากดูส่วนตัวเดี๋ยวตรง description แม่หมอจะทิ้งรายละเอียดทุกๆอย่างไว้ทั้งหมดเลย ไม่ว่าจะเป็นค่าครูต่างๆ โปรโมชั่นต่างๆ ไอ ดี ไลน์ แล้วก็ Facebook เป็นช่องทางในการติดต่อสอบถามเพื่อจองคิวในการพยากรณ์ส่วนตัวนะคะ โอเค แก๊ปขอเป็นตัวแทนในการจับไพ่พยากรณ์นี้ค่ะว่า ความรักความสัมพันธ์ของชาวราศีกรกฎลัคนากรกฎเป็นอย่างไรนะคะ ก่อนอื่นเลยต้องสุขสันต์วันเกิดในเดือนเกิดของชาวราศีกรกฎลัคนากรกฎด้วยนะคะ เรามาดูไพ่ซิว่าไพ่จะขึ้นว่ายังไงนะคะ The Justice เดือนนี้มันเป็นเดือนที่แบบ ชาวราศีกรกฎถ้าพูดนอกเหนือจากเรื่องความรักเนี่ย คุณอาจจะกำลังประสบปัญหาที่มันหนักหน่วง หรือคุณกำลังตกอยู่ในสภาวะที่ต้องชั่งใจหรือตัดสินใจอะไรบางอย่าง ในเดือนนี้มากๆเลย เดี๋ยวจะมีเรื่องเข้ามาให้ต้องตัดสินใจ พอสมควรเลยนะคะ แต่คุณก็เอาอยู่แหละ แต่มันเป็นการเอาอยู่แบบ จำใจอะ <laughs> เนาะ แก้วขอไพ่ด้วยสิคะว่าความรักเป็นยังไงบ้าง แปดถ้วย King of Pentacles เจ็ดไม้เท้า สิบดาบ สามเหรียญ Queen of Cups อืม ขอไพ่พิเศษสิ ทำไมเรื่องราวมันเป็นอย่างนี้ โอเค ห้าไม้เท้า หัวกลับ อืม น้ำหนักไปทางคนที่ ต้องใช้คำว่าคนโสด สิเนาะ ถ้าไพ่ขึ้นอย่างเงี้ย น้ำหนักไปทางคนโสด มันเหมือนไพ่เล่าเรื่องให้แกฟังว่า ชาวราศีกรกฎลัคนากรกฎ หากคุณเคยผ่านความสัมพันธ์ที่มันล้มเหลวมาแล้ว แล้วปัจจุบันคุณกำลังเจ็บปวด กับบาดแผลที่มันเคยเกิดขึ้น ในอดีต จนทำให้ตอนนี้ หรือสักพักแล้วล่ะ ตัวของคุณมีความรู้สึกว่า คุณไม่คู่ควรที่จะมีความรัก หรือคุณมีความรู้สึกว่า คุณไม่เหมาะแก่การที่จะมีใครเลยหรือเปล่า เหมือนไพ่ขึ้นว่าคุณเจ็บปวดแสดงว่าก่อนหน้านั้นความสัมพันธ์ที่มันพังหรือว่าความสัมพันธ์ในอดีตเนี่ย มันน่าจะพังทลายจนทำให้คุณกลายเป็นคนกลายเป็นคนที่มีกำแพงแบบ แบบสูงปรี๊ดอะ ปัจจุบันนี้ไพ่ก็ยังขึ้นด้วยซ้ำไปว่า คุณก็ยังลืมเขาคนนั้นไม่ได้หรอกนะคะ อ่า แต่สิ่งที่ไพ่ขึ้นก็คือเหมือนแบบ คุณเจ็บปวดกับสิ่งที่ผ่านมาน่ะ คุณเจ็บปวดกับ เรื่องราวเดิมๆ เขาอาจจะเคยทำร้ายคุณไหม เขาอาจจะเคยเป็นคนที่มี option มีตัวเลือก ในตอนนั้นในขณะที่เขามีคุณ เขาก็อาจจะคบซ้อนหรือก็อาจจะมีใครหลายๆคนที่เป็น option ถึงขนาดที่ว่ามีคุณอยู่แล้ว แต่ก็ยังคงมีคนอื่นเข้ามาเป็น option หลากหลายแบบ ไม่ยอมเลือกใครสักคน แต่ก็ไขว่คว้าเอาไว้ทุกคน เพื่อที่จะเป็น option หรือเป็นตัวเลือกของเขาหรือเปล่า ในวันนั้นคุณอาจจะบอบช้ำสิบดาบ คุณอาจจะบอบช้ำไม่พอ คุณเองก็อาจจะทนในสิ่งที่เขาทำ ทำ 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 ซ้ำแล้ว ซ้ำเล่า ซ้ำแล้ว ซ้ำเล่า ซ้ำแล้ว ซ้ำเล่าจนแบบ คุณมองกลับมาถามตัวเองว่าแบบ คุณกำลังทำอะไรอยู่อ่ะ คุณกำลังอะไรอยู่อ่ะ จนวันหนึ่งคุณรู้สึกว่า คุณไม่โอเคแล้วอ่ะ แล้วคุณก็เดินมันออกมาแบบ ตรงๆเลยแบบ The Justice คือไม่เอาแล้ว ฉันรู้สึกว่าฉันไม่คุ้ม ฉันไม่ควรค่าแก่การลงทุนนี้อีกแล้ว คุณจึงเดินออกมาอย่าง เจ็บปวด แบบตัดฉึบเลย ทรมานอยู่พักนึงนะคะ สิ่งที่ไพ่ขึ้น มากๆ แล้วที่เจ็บปวดกว่านั้นก็คือหลังจากที่คุณออกมาในอดีตอ่ะ คนคนนั้นเขาไม่ได้มีความรู้สึกนึกคิดอะไรที่จะแบบ ง้องอน หรือว่าตามชาวราศีกรกฎลัคนากรกฎเลยแม้แต่น้อยนะ จริงเปล่าแกไม่แน่ใจนะคะ เอ่อ เพราะว่าไพ่มันขึ้นอย่างนั้นนะคะ มันเลยทำให้คุณมีความรู้สึกว่า เฮ้ย ที่ผ่านมามันใช่ความรักหรือเปล่า ที่ผ่านมามันเป็นความรู้สึกที่แบบ คุณลงทุนไปคนเดียวใช่ไหม ทั้งหัวใจและการกระทำทั้งความรู้สึก แต่เป็นเขาใช่ไหมที่ไม่เคยลงทุนอะไรเลย คนเราถ้ามันรักกัน ถ้ามันแยกจากกันวันหนึ่งที่มันไม่มีกันน่ะ ในช่วงแรกอ่ะ มันจะต้องโหยหาบ้างสิ มันจะต้องพูดคุยบ้างสิ มันจะต้องสื่อสารเจรจาบ้างสิ แต่นี่ไม่เลยจ้า ไพ่ขึ้นว่าไม่เลย เหมือนแบบลอยแพเหมือนแบบ ทิ้งไว้กลางทางแบบโดยที่คุณอะรอคอยแล้วก็โหยหาในตอนนั้น ตอนนี้คุณรอไหม คุณไพ่ขึ้นบอกแกว่าคุณไม่ได้รอนะ แต่คุณยังรักคนคนนี้ แล้วก็ยังคิดถึง แล้วก็ยังมองว่าถึงแม้ว่าเขาจะเคยทำร้ายเราอย่างน้อยโมเมนต์ดีๆที่เขาเคยทำอ่ะ มันก็เป็นความสุขที่คุณก็ คุณเจ็บแล้วจำนะ แต่คุณก็จำความสุขที่เขาเคยยื่นให้แบบ ไม่เคยลืมเฉกเช่นเดียวกัน ถึงแม้ว่าตอนนี้ชาวราศีกรกฎจะทำงานแบบ เป็นบ้าเป็นหลังไม่โฟกัสอะไรเลย หาแต่เงินทำแต่งาน เพื่อที่จะแยกแยะอะไรบางอย่าง แต่มันก็แก้ไขมันก็ตัดรอนอิทธิพลกันไม่ได้เนาะ อ่า มันก็เลยเป็นบริบทที่ไพ่เล่าเรื่องมาบอกแก๊ปประมาณนี้นะคะ อ่า แก๊ปขอไพ่หน่อยสิคะ ไพ่เปิดจั่วมาขนาดนี้ แก๊ปขอดูไพ่หน่อยซิว่าไพ่ต้องการบอกอะไร เรางั้นแก๊ปจะไม่เปิดอดีต แก๊ปจะเปิดปัจจุบันว่าในขณะที่คุณยังคิดถึงเขาอยู่เนี่ย ในตอนนี้เขารู้สึกยังไงกับคุณ ตอนนี้เขาคนนั้นรู้สึกอย่างไรกับชาวราศีกรกฎลัคนากรกฎคะ แก๊ปขอไพ่ด้วยค่ะ Two of Wands Six of Pentacles Nine of Wands เก้าไม้เท้านะคะ Ace of Swords มีการส่องกันเกิดขึ้นด้วยนะ เขาส่องคุณนะ แต่คุณไม่น่าจะส่องเขาหรือเปล่า ไพ่แก๊ปขึ้นอย่างนั้นนะคะ ขอปิดจ็อบอีกสองใบสิคะ อัศวินถือเหรียญ นั่น มีการส่องกันเกิดขึ้น แสดงว่าเลิกกันเราไม่ได้บล็อกกันทางโซเชียลมีเดียใช่ไหม ไพ่ขึ้นว่าเขาส่องคุณนะคะ แล้วส่องได้ด้วย เขาเห็นถึงความไม่เท่าเทียมระหว่างคุณกับเขาปรากฏขึ้นมาด้วยนะคะ แก๊ปขอไพ่พิเศษปิดจ็อบให้หน่อยสิคะ อัศวินถือดาบ ไอ้ยะ <laughs> ถามว่าเขารู้สึกยังไงกับคุณ คล้ายๆเหมือนคนเป็นไบโพล่าน่ะ วันนี้รู้สึกแบบไม่คิดถึง ไม่อะไร บางวันรู้สึกคิดถึงก็คิดถึงมาก อยากพูดอยากคุย มีการแอบส่องกันทางโซเชียลมีเดียด้วยนะคะ แล้วก็มีความรู้สึกที่คุณน่ะ คิดว่าเขาอะไม่รัก ใช่ไหม อ่า เพราะเขาไม่แบบไม่คอนเน็ก เขาอะก็มองว่าเขาอะทำอะไรผิด ค่ะ โอ้โห ถ้าเป็นอย่างไพ่พูดนี่คือ ไม่รู้ตัวจริงๆหรอว่าทำอะไรผิด เออ แกก็ไม่รู้นะ แต่ว่าไพ่คือไพ่มันเล่าอย่างนั้นอะไรอย่างเงี้ย เออ คือเหมือนเขามองว่าเขาไม่ได้ทำอะไรผิด บางวันก็คิดได้ว่าทำอะไรผิด แล้วก็มองย้อนกลับไปถึงสิ่งที่ทำ แล้วก็มองย้อนกลับไปในสิ่งที่เกิดขึ้น แล้วก็เป็นฟีลว่าเฮ้ยนี่มันแบบ เราคิดถึงคนคนนี้ทำไม มันจบกันไปสักพักแล้ว ทำไมเรายังคงแบบ เอาเขาออกจากหัวไม่ได้ สองไม้เท้า เขาอะไปเริ่มต้นใหม่ในสิ่งที่ดีๆแล้ว หกเหรียญ เกิดความไม่เท่าเทียมขึ้นระหว่างเขากับเรา น่าจะเป็นชาวราศีกรกฎที่สูงกว่าเขา จนทำให้เขามีความรู้สึกว่า เฮ้ยแบบ ทำไมต้องคิดถึงด้วยวะ ทำไมต้องแบบ นึกถึง ทำไมถึงไม่ move on จากคนคนนี้สักที ยังคงนึกถึงอยู่ได้ ยังคงแบบ อารมณ์แบบ เขาเรียกอะไรอ่ะ เหมือนรำคาญตัวเองหรืออะไรเงี้ย หมายถึงเขานะ อะไรอย่างเงี้ยนะคะ ว่าแบบทำไมต้องรู้สึกแบบบางวันน่ะหยุดได้ บางวันหยุดไม่ได้ก็แบบสุดโต่งเลยอะ ละเมอเพ้อพบเลยอะไรอย่างเงี้ย หรือเปล่านะคะ อ่า แก๊ปขอไพ่หน่อยสิคะ แล้วอย่างนี้ ไพ่ต้องการบอกอะไรคุณกับเขาไหมคะ แก๊ปขอไพ่ด้วยค่ะ ไพ่ต้องการแนะนำอะไร ชาวราศีกรกฎลัคนากรกฎในเรื่องนี้ไหมคะ กับคนในอดีต ไพ่ต้องการบอกอะไร ไม่สิ แกต้องบอกว่า ไพ่ต้องการบอกอะไร ชาวราศีกรกฎลัคนากรกฎหลังจากนี้ในเดือนนี้เนาะ โอเค แก๊ปขอไพ่ด้วยค่ะ The Emperor มีไพ่ของชาวราศีเมษปรากฏนะคะ ชาวธาตุไฟ Four of Wands สองดาบ Queen ถือดาบ สามถ้วย ขอไพ่พิเศษเพิ่มค่ะ เหมือนไพ่ขึ้น เดี๋ยวแก๊ปขอไพ่พิเศษก่อน เดี๋ยวแก๊ปค่อยอ่านทีเดียว สามดาบ เอาตรงๆปะ เหมือนแก๊ปมองว่าคุณกับเขาอะเป็นคู่เวรคู่กรรมกันนะ มันเหมือนยังไงเนี่ยมันก็หนีกันไม่พ้นน่ะ แต่จะเดือนนี้หรือว่า เมื่อไหร่นั่นแหละ ไพ่ขึ้นว่าเดี๋ยวมันจะมีโอกาสโคจรกันกลับมาน่ะ เป็นความรู้สึกที่เหมือนแบบ วันนี้โอเค พรุ่งนี้ไม่โอเค วันนี้ตีกัน พรุ่งนี้ไม่ตีกัน วันนี้รักกัน อีกวันหนึ่งก็ไม่รักกัน คือมันเป็นโมเมนต์แบบดีก็ดีใจหาย ร้ายก็ร้ายแบบปวดหัวปวดกระบาลไปเลย อะไรอย่างเงี้ย ก็เลยมีความรู้สึกว่าในอนาคตในสิ่งที่ไพ่ขึ้นคือ ทั้งคุณและเขาอะก็อาจจะมีเส้นทางที่ไปเจอคนใหม่ๆบ้าง แต่ก็ไม่ยืนยาวเลย แต่ก็ต้องกลับมาตายรังแล้วก็กลับมาเป็นความอึดอัด ซึ่งกันและกันกลับมาเป็นความทุกข์ความสุขมันบอกไม่ถูกอะมันแปรปรวนเนาะมันมวนในท้องอะไรอย่างเงี้ย ระหว่างซึ่งกันและกันตลอดตลอดเลยในอนาคตหรือเปล่าไพ่ขึ้นบอกแก๊ปอย่างนั้นนะคะ โอเคสำหรับวันนี้แก๊ปต้องขอบคุณมากๆเลยนะคะ ทุกๆยอด Subscribe ทุกๆยอดกดไลค์ทุกๆยอดคอมเมนต์เลย ทุกๆอย่างคือกำลังใจอย่างดีมากๆเลยนะคะสำหรับวันนี้แม่หมอไปแล้ว ฝันดีราตรีสวัสดิ์นะคะ อ๋อเดี๋ยวก่อนแก๊ปยังไม่ได้สรุปให้เลย สโลแกนของคลิปของคลิป ราศีกรกฎในเดือนนี้ keywords ก็คือ คุณรู้ได้ยังไง ว่าเขาไม่รักนะคะไพ่ขึ้นขนาดนี้มันไม่ใช่ไม่รักแล้ว มันรัก แต่มันรักแบบเผื่อเลือกอะไรอย่างเงี้ย <laughs> นะคะ โอเค แม่หมอไปแล้ว ฝันดีราตรีสวัสดิ์นะคะ บ๊ายบาย